ตอนนี้เราก็ยังคงอยู่ที่ นะครับท่าแร่นะฮะ มาดูบ้านเก่านะครับ อันนี้เป็นตึกนะฮะสภาพยังดีสมบูรณ์มากเลยนะฮะ สภาพดีสมบูรณ์มากเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะประติมากรรมแบบ สวยนะครับ สไตล์เหมือนยุโรปเลยนะฮะ เป็นปูนแล้วก็ข้างบนจะเป็น ไม้เนาะนะครับ ผสมผสานกันนะข้างล่างก็ประตูจะเป็นไม้เนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สองหลังติดกันนะทุกท่านอีกหนึ่งหลังก็จะเป็น ด้านซ้ายมือที่เราเห็นเนาะ ด้านฝั่งโน้นนะจะเปิดเป็นคาเฟ่นะ ส่วนอีกด้านนี้นะครับผม ก็จะยังคงเป็นบ้านแบบ เก่า นะครับ ให้คนมาได้ดูแล้วก็มาถ่ายรูปอะไรกันเนาะ นะครับ นี่ฮะมีป้ายเขียนบอกไว้ว่า สร้างปีวอกพศ 243 2475อู้ นะฮะคือปีที่สร้างนะครับทุกคน ปีวอก 2475 โอ้อายุก็เกือบ100 ปีเลยนะฮะ มีความสวยงามนะฮะเป็นประติมากรรมเก่าแก่ของทางด้านท่าแร่นะครับ ท่าแร่สกลนครนะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาดูด้านข้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะสวยงาม แค่ไหนนะทุกท่านนี่ ฮะ สภาพยังสมบูรณ์นะครับยังสมบูรณ์มากเลย สวยงามเลยนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับนี่คือด้านข้าง จะมีหน้าต่าง มีประตูนะครับเรียบร้อย สวยงามเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาวนไปดูด้านหลังนะครับ ของตึกหลังนี้เนาะนะครับ นี่ฮะ ภายในเราไม่สามารถเข้าไปดูได้นะครับ เราก็จะดูได้แค่ด้านนอกเนาะนะครับนี่ อันนี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังถนนเนาะ นี่ยังสวยงามเลยนะฮะ ข้างบนนี้จะเป็นช่องตรงนี้จะมีระแนงนะฮะมีระแนง เป็นไม้นะครับระแนงไม้นะครับ เป็นระเบียงเนาะคล้ายๆระเบียงนะครับ นี่ก็จะเป็นประตู ออกจากหลังบ้านนะเป็นประตูออกจากหลังบ้าน เป็น เหมือนตึกสองตึกติดกันเนาะ นะครับแต่เป็นหลังเดียวกันนะฮะเนี่ย คล้ายกันเลยนะสองข้างเนี่ย มีความสวยงามคล้ายกัน นี่ฮะให้ดูมุมกว้าง ดูมุมกว้างสวยเลย มุมนี้นู่นฮะก็จะเห็นอีกหลังหนึ่งเนาะ นะครับหลังหนึ่งก็มีลักษณะคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับคล้ายกัน แต่ไม่เหมือนกันเนาะนะครับจะมีความต่างกันอยู่แต่ว่าจะด้านโน้นก็จะเป็น เหมือน คาเฟ่เนาะเขาเปิดเป็นคาเฟ่นะทุกคน ฮะ เหรอ ส่วนด้านโน้นก็จะเป็นยุ้งฉางไม้นะฮะหลังเบ้อเร่อเลยเนาะ หลังใหญ่มากเลยเห็นจากคนที่ยืนอยู่นะฮะ หลังใหญ่จัง สวยงามเลย
สวยอ่ะฝั่งเนี้ย
สวยเนาะ
อืม ฝั่งนั้นเหมือนจะเป็นด้านหลัง
เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อย เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปในเฟรมให้ดูนะครับว่า มีความใหญ่และสวยงามขนาดไหนนะครับ เห็นไหมฮะ สวยสุดยอดนะฮะ สวยงามเลย มาดูตึกเก่าๆอายุนับร้อยปีนะฮะ นี่คืออยู่ข้างในภายในบริเวณ อันนี้ก็จะเป็นไม้นะครับตรงหน้าต่างเนาะไม้ แล้วก็ มีเหล็กดงเหล็กดัดเลย งานดีมากเลยสวยมากนะฮะ นี่ก็จะเป็นประตูเนาะ กับประตู นี่ช่องนี้ก็จะเป็นหน้าต่างทั้งสองข้างนะครับ เต็มไปด้วยประตูเนาะ พอหลุดออกมาก็จะเป็น ทางด้าน นี่ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะประวัติว่า บ้านหลังนี้นะครับ มีที่มาที่ไปยังไงนะครับ แล้วก็ ลักษณะท่าทางการสร้างเนาะคือศิลปะแบบไหนแนวไหน อันนี้น่าจะเป็นยุ้งฉาง โอ้โหไม้อย่างใหญ่เลยนะฮะ นี่ครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับประวัติ นี่ฮะก็จะเป็น เรือนโบราณของนายเหลืองหรือเตรืองโสริน เลขที่269ถนนถิ่นไทยสร้างเมื่อพ.ศ. 2475เป็นตึก ปูนทรงยุโรปลักษณะเป็นตึกหรือ คฤหาสน์สถาปัตยกรรมแบบฝรั่งเศสผสมเวียดนาม ใช้ภูมิปัญญาช่างและประสบการณ์ การก่อสร้างแบบก่ออิฐถือปูนไม่มีปูนซีเมนต์แต่ช่างยวน ให้วัสดุพื้นบ้านโดยการนำปูน ขาวผสมกับทรายผสมกับยางพืชพื้นเมืองคือ ยางบงและน้ำอ้อย ใช้เป็นปูน ประสานอิฐ และปูนฉาบทำโครงสร้างส่วนบนเพื่อยึดผนังด้านสกัดโครงเหล่านี้คือแปและ โครงหลังคาหน้าต่างทำด้วยไม้ทำวงกบโค้งมีแผ่นไม้ ครึ่งวงกลมรับน้ำหนัก ทั้งประตูและ หน้าต่างแผ่นไม้จึงต่อเดือย ไม้เกาะคร่าวทั้งสิ้น อุปกรณ์บางอย่างเช่นเหล็ก ก้อนปูน หน้าต่างลูกบิดกุญแจจะสั่งมาจากประเทศฝรั่งเศสโดยผ่านทางคุณพ่อ ยอแซฟ กอมบูริเออร์ลงเรือมาถึงกรุงเทพและขึ้นรถไฟมาถึงโคราชเอาบรรทุกเกวียนต่อมา ถึงท่าแร่อีกทีหนึ่ง
กว่าจะมาถึงน่าจะเป็นปีอะ
โอ้โห นะฮะ นี่ครับคือที่มาที่ไปของบ้านหลังนี้เนาะนะครับก็เป็นบ้านนะครับทรงยุโรปผสมเวียดนามนะฮะ สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2475 ก็ถือว่ามีประวัติศาสตร์เนาะนะครับมีประวัติ นะ สุดยอดนะฮะทุกคน ถ้าท่านใดผ่านไปผ่านมานะท่าแร่นะครับสกลนครนี่ก็ ลองแวะมาชมนะครับ บ้านเก่าโบราณอายุนับร้อยปีเนาะนะครับก็จะมี ที่นี่แล้วก็จะมีบ้านอีกหลังหนึ่งที่จะเป็นบ้านโบราณกว่านี้แต่ว่าสภาพจะไม่เหมือนแบบนี้เนาะนะครับลองแวะมาชมกันได้นะฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ